เป็นบุญกุศลอย่างสูงเป็นเมตตาอย่างสูงนะครับผมก็จะทำให้ประสบความสำเร็จดังสิ่งที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ตั้งใจไว้ นะครับตอนนี้ก็เป็นอาพาธนะ พยาธิธรรมโมหิพยาทิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้เพราะไปตรากตรำกับอบายมุขมากมาย นะครับสังขารชราเนี่ยมันก็ <coughs> ไปก่อนวัย นะครับ ก็ยังไม่หกสิบหรอกแต่ว่าก็ต้อง ช่วยทำดีที่สุดที่เราทำได้ขณะที่มีลมหายใจอยู่ขณะนี้ก็ถวายความเคารพ นะครับต่อ เทพเทวาพระภูมิเจ้าที่กรุงพาลีณทั่วสารทิศและญาณวิถีอันใดหนึ่งในหลวงปู่แสงญาณเตโช นะครับพระอรหันตเจ้าที่ได้ คุ้มครองปกปกปกป้องปกปักรักษาศิษยานุศิษย์ในวันนี้ นะครับให้อยู่ ดีนะครับแต่ว่าเรื่องยุ่งมันเป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมดาเดี๋ยวของดีมันก็ปรากฏ เองครับกรุงศรีอยุธยานะครับไม่สิ้นคนดีใช้คำว่าเดี๋ยวมันต้องมีอะไรดีๆเพราะว่าพระเดชพระคุณหลวงปู่แสงญาณวโรเนี่ยตลอดเวลาที่ผมมา อาศัยใบบุญท่านเนี่ยท่านคุ้มครองอยู่ตลอดเวลาผมเชื่อมั่นครับและ ผมจะให้ การสัญญาว่าเทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายผมจะทำให้ดีที่สุดในขณะที่ผมมีลมหายใจอยู่ นะครับแล้วก็ไปสัมปรายิกภพ ก็คงจะ ได้ ได้ สำเร็จลุล่วงแด่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ โคตมะโคดมเจ้าพระสิทธัตถะเจ้าชายสิทธัตถะนี้นะครับซึ่งมีใน สมัยก่อนนี้ก็มีประวัติอันลึกซึ้ง มาตั้งแต่พระเจ้าพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ นะครับพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ที่ได้สร้างประดิษฐานในศาลานี้ก็มาจากโยมมหาอุบาสิกานะครับท่านหนึ่งที่เป็นคน เป็นพระไว้บ้านนี้นะครับก็ได้เริ่ม บุกเบิกเริ่มพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ นะครับกากุสันโธโกนาคมโนโคตมกัสสโปโคตโมศรีอริยเมตไตรโย ก็รวบรวมร้อยละพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ก็ ในสถิตถาวรในดวงจิตดวงใจของพระเดชอภิสิทธิ์หรือหลวงพ่อพรเพชรเนี่ยครับท่านมีอะไร ดีๆนะครับหลายอย่างที่เราได้รวบรวมทางด้าน จิตใจแล้วก็จะพยายามเผยแผ่ในอนาคตให้ดีงามครับผมก็จะนั่งนอนเฝ้าอยู่ แบบนี้แหละส่วนนี้นิรันดร์กาลนะครับเพราะว่าในสังสารวัฏเนี่ย